เป็นเรื่องราวของเคนเกิดขึ้นที่ป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นดอยที่เดินยากมีระยะทางไกลและก็ชัน ก่อนหน้าที่เคนจะออกเดินทางนั้นเคนได้ ออกปากชวนเพื่อนๆที่เคยเดินป่าด้วยกันแต่ก็ไม่มีเพื่อนคนไหน สามารถไปด้วยได้เลยเนื่องจากครั้งนี้เคนออกเดินทางในวันปกติธรรมดา เพื่อนๆนั้นลางานไม่ได้ การเดินทางในครั้งนี้นั้นเคนตั้งใจเอาไว้ว่าจะเดินทางตั้งแต่ วันจันทร์พุธเป็นช่วงใกล้ๆกับวันออกพรรษา ด้วยความที่เคนนั้นเป็นคนที่ชอบเดินป่ามาก ประจวบเหมาะกับงานที่ทำมาเหน็ดเหนื่อย แล้วได้วันหยุดในวันธรรมดา จึงตัดสินใจเดินทางเพียงลำพังคนเดียวในช่วงบ่ายๆ เคนถึงที่หมายช่วงเช้ามืดของวันจันทร์ ของวันอาทิตย์ เคนก็นั่งรถตู้เข้าตัวเมืองนิ่งแล้ว ก็ต่อรถไปยังสถานที่เมืองนิ่งที่เคนจะไปเดินป่า ประมาณสักตีสี่กว่าๆ หลังจากนั้นก็มองหารถเพื่อที่จะเหมาไป อบต.เพื่อไปขอเช่ารถเพื่อไปส่งที่ปืนเขาและก็รวมไปถึงลูกหาบที่จะเอาไว้ช่วยขนของอีกด้วย ในระหว่างที่กำลังมองมาหาเธออยู่นั้น ก็มีพ่อค้าคนหนึ่งที่ขับรถกระบะมาจอดเทียบแล้ว ก็ถามกับเคนว่า จะไปไหนหรอน้อง จะไปอบต.เพื่อที่จะไปขึ้นดอยครับพี่ เคนตอบ ไปกับพี่ก็ได้น้อง พ่อค้าตอบกลับ พี่จะไปทำบุญที่บ้านพอดีบ้านพี่อยู่แถวนั้น เหมือนกันเดี๋ยวแวะส่งให้ถึงตีน เขาเลยเคนได้ยินแบบนั้น ก็นึกดีใจที่จะได้ไม่ต้องเสียค่ารถพอถึงที่หมายก็มีร้านข้าวร้านหนึ่ง ที่เคนจะแวะก่อนเดินป่า ตอนนั้นเวลาประมาณเกือบเจ็ดโมงเช้าแล้ว เคนกับพ่อค้ารถกระบะคันนั้นก็ลงไปสั่งข้าว หลังจากกินเสร็จเคนก็สั่งข้าวกล่องเพื่อจะเอาไว้ไป กินระหว่างทางในช่วงปืนด้วย เนื่องจากระยะทางที่ต้องเดินทั้งหมดประมาณเก้ากิโลเมตร ทุกครั้งที่เคนมาเดินป่าเคนก็จะพกพระติดตัวมาด้วย แต่ว่าครั้งนี้เคนลืมพกมาหลังจากเคนทานข้าวเสร็จ ระหว่างที่กำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมอุปกรณ์อยู่นั้นก็นึกขึ้นมา ได้ว่าเคนไม่ได้แวะไปที่อบต.ก็เลยติดต่อลูกหาบไม่ได้ ลูกหาบนั้นนอกจากจะช่วยขนของแล้ว ยังรู้จักเส้นทางสามารถนำทางให้ได้เป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรลืมเคนไม่รู้ จะทำยังไงก็เลยลองถามกับแม่ค้าร้านขายข้าวว่า ป้าครับแถวนี้ผมพอจะหาคนนำทางหรือว่าลูกหาบได้ที่ไหนครับ เอาแล้วหนูเคยมาที่นี่แล้วหรือยัง ป้าถามกลับ เคยมาแล้วครับเมื่อปีที่แล้วเคนตอบป้ากลับ ป้าบอกว่าถ้าเกิดเคยมาแล้วแค่เดินทางที่เป็นรอยทางเดินแค่นั้นก็ถึงยอดแล้ว รอยทางเดินที่ว่าก็คือรอยเดินเท้าที่เดินซ้ำๆจนเป็นเส้นทางเคนได้ยินแบบนั้นก็คิดในใจว่าตัวเองจะไปได้หรอจะหลงทางไหมครั้งนี้เดินทางคนเดียวซะด้วยไม่ได้มีเพื่อนน้ำเหมือนปีที่แล้วพอคิดไปคิดมาก็ตัดสินใจได้ว่าเอาว่าลองดูน่าจะไปได้ปีที่แล้วก็เคยเดินขึ้นไปแล้ว นี่นะ เคนเริ่มออกเดินเขาประมาณแปดนาฬิกา เคนเดินขึ้นไปเรื่อยๆพร้อมกับใจที่ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ เนื่องจากเดินทางคนเดียวและเป้รวมถึงถุงนอนเต็น สัมภาระก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากไม่มีลูกหาบมาช่วย ระหว่างทางที่เดินขึ้นเขามานั้นก็เดินมั่งหยุดพักบ้าง ถ่ายรูปไปเรื่อยเคนก็ก้มหน้าก้มตาเดินไปตามรอยทางเดิน จนถึงลำธารน้ำจุดที่พักกินข้าวเคนจึงนั่งรถพักกินข้าวไปด้วย นั่งมองโน้นมองนี้ไปแล้วก็คิดว่าทำไมไม่มีใครเดินตามขึ้นมาเลย ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยว หรือว่าชาวบ้านพวกหาของป่าอะไรอย่างนี้ ก็ได้แต่บ่นอยู่คนเดียวเกิดอาการ เหงาหลังจากกินข้าวเสร็จ ก็ออกเดินทางผ่านไปได้ประมาณครึ่งทางแล้ว เวลาตอนนั้นก็เลยเที่ยงไปแล้วด้วยเดินต่อไปอีกสักพักหนึ่ง เคนจึงนั่งพักหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูป นั่งเอาหลังพิงกับต้นไม้ด้วยความเงียบของป่ารวมไปถึงการอยู่คนเดียว เคนจึงแอบงีบไปนิดหนึ่งเนื่องจากเพลีย เพราะเดินทางคนเดียวแบกของก็เยอะเคนนั่งงีบที่ต้นไม้ประมาณสิบห้านาทีได้ ก็ลุกขึ้นแล้วก็รีบเดินทางต่อ ต้องไต่ไปให้ถึงจุดการเดินก่อนมี ลุกขึ้นเดินต่อไปได้สักหนึ่งกิโลเมตรอยู่ๆฟ้าที่สว่างจ้า ก็เริ่มครึ้มเงยหน้าขึ้นมองดูดีๆไม่ใช่เมฆฝนไม่ใช่ร่มไม้ เป็นเพียงแค่เมฆนั้นเยอะจนบังพระอาทิตย์หายไป เคนก้มหน้าก้มตาเดินต่อไปจนกระทั่งเจอทางแยก เคนเริ่มไม่มั่นใจว่าปีที่แล้วเลี้ยวไปทางไหนซ้ายหรือขวา ในใจก็คิดจะหลงทางไหมเนี่ย เคนพยายามนึกถึงเหตุการณ์เมื่อปีก่อนที่ผ่านมาตอนที่มากับเพื่อน ก็นึกออกว่าเพื่อนเคยพูดว่าตอนที่ใกล้ๆจะถึงยอดเขานั้นจะมีทางแยก ให้เลี้ยวซ้ายแต่ว่าตอนนั้นเคนก็จะไม่คอยได้เท่าไหร่นัก จึงตัดสินใจเดินไปทางแยกซ้ายมือเดินไปเรื่อยๆชมวิวไปด้วยจนกระทั่งเดินไปถึงจุดกลางเต็นท์ได้จริงๆเวลาตอนนั้นสามโมงกว่าเกือบสี่โมงเย็นแล้ว เคนกางเต็นท์เตรียมเสบียงแล้วก็เริ่มตั้งหม้อต้มบะหมี่กึ่ง สามเร็จรูปท้องฟ้านั้นใกล้มืดลงเรื่อยๆ ตั้งแต่ปีนเขาเป็นต้นมา เคนอยู่เพียงลำพังคนเดียวมาตลอด ก็หลายชั่วโมงแล้วอยู่ๆก็มีฟ้ามาโปรด ก็มีคนเดินขึ้นมาถึงจุดตั้ง เต็นท์เป็นชายสองหญิงสองเคนเมื่อเห็นแบบนั้นก็รู้สึกดีใจมาก รีบตะโกนถามว่า กินด้วยกันไหมพี่ น้องกลุ่มนั้นยิ้มมาให้เคน เคนเลยถามต่อไปว่ามาจากไหนกันครับ พี่ผู้หญิงในกลุ่มก็ตอบกลับมาว่า มาจากเมืองแล้วแต่จะคิดเลยนะครับแต่เป็นเมืองไกลๆสมมติว่าเป็นกรุงเทพ แล้วพี่ผู้หญิงอีกคนก็ถามกลับเคนมาว่า น้องมาคนเดียวหรอไม่กลัวผีหรือไง เคนได้ยินเช่นนั้นก็เริ่มรู้สึกขนลุกนิดๆเคนตอบกลับไปว่าก็กลัวเหมือนกันพี่ แต่ว่ากลัวหลงทางมากกว่าพี่แล้วก็หัวเราะกันเบาๆเคนเริ่มรู้สึกว่าคนกลุ่มนี้ถามคำตอบคำไม่ค่อย ยิ้มแย้มมากนักเคนจึงลุกขึ้นไปช่วยทั้งสี่คนนั้นกางเต็นท์ พอช่วยเสร็จก็กลับไปนั่งทานอาหารของตัวเอง ตอนนั้นฟ้าก็มืดมากแล้วหลังจากทำธุระส่วนตัวเสร็จ ก็เอาตะเกียงออกมาแขวนไว้ที่หน้าเต็นท์ ไฟในตะเกียงไม่สว่างมากกลัวจะรบกวนเต็นท์ข้างๆพอดีเพิ่งสังเกตได้ว่าน้ำเปล่าของดังเองนั้นหมดน้ำบริเวณนั้นเป็นน้ำยังต้องเอามาต้มก่อนจะดื่มแต่ว่าเคนอยากนอนแล้วจึงตัดสินใจ ไปที่เต็นท์ข้างๆถามกลับพวกพี่กลุ่มนั้นว่า พี่ครับหน้าผมหมดขอน้าสักขวดได้ไหมครับ พี่กลุ่มนั้นก็เดินไปหยิบน้ำให้เคนโดยไม่พูดอะไร เคนรับน้ำก็กล่าวขอบคุณ ในระหว่างทางที่กำลังหันหลังกลับเต็นท์ตัวเองพี่ผู้หญิงอีกคน หนึ่งก็พูดขึ้นมาว่า น้องพรุ่งนี้รีบกลับหรือเปล่าถ้าเกิดไม่รีบก็ควรต้องรีบนะ ก่อนที่พระอาทิตย์ส่องแสงสว่างขึ้นเต็มดวงควรรีบกลับ เคนได้ยินดังนั้นก็หันหลังกลับไป บอกว่าครับพี่แล้วก็ส่งยิ้มให้ พร้อมกับเดินไปนอนที่เต็นท์ตัวเอง พอถึงเต็นท์ได้มุดตัวเข้าสู่ถุงนอนได้ก็เริ่มง่วงนึกขึ้นมาได้ว่า ครั้งนี้ไม่ได้ห้อยพระไว้สวดด้วยจึงเริ่มสวดมนต์แผ่เมตตา ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาระหว่างนั้นเคน ก็ได้ยินเสียงเดินอยู่รอบๆเต็นท์เต็มไปหมด ในใจก็คิดว่าน่าจะเป็นพวกพี่ๆเต็นท์ข้างๆนี้แหละ คงจะเดินไปล้างตัวที่ลำธารเนื่องจากลำธารนั้นก็มีเสียงคนคุยกันแต่ว่าฟังไม่รู้เรื่องจำศัพท์ไม่ได้หลังจากแผ่เมตตา เสร็จแล้วเคนก็เตรียมตัวนอนพลิกตัวนอนสักพักหนึ่งก็รู้สึกว่ามีอะไรสักอย่าง แต่ที่ปลายจมูกลากไปทางที่หูซ้ายเบาๆในใจก็คิดว่างานเข้าแล้ว เสี้ยววินาทีที่คิดแบบนั้นสัมผัสเหมือนมีอะไรมาโดนที่หูอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับเสียงกระซิบแผ่วเบาช้าๆที่ข้างหูว่า ขอบุญด้วยคนลักษณะพูดเป็นภาษาเหนือเคนได้แต่ขนลุกไปทั้งตัว นอนไม่กล้าขยับแล้วก็รวบรวมสติ เริ่มสวดมนต์แผ่เมตตาอีกครั้งหนึ่งในใจอธิษฐานให้กับสัมภเวสีด้วย ทุกอย่างเงียบลงเวลาผ่านไปครู่ใหญ่เคนเริ่มเคลิ้มพร้อมที่จะหลับนอน เคนนอนท่าตะแบงขวาอยู่นานถ้าจะเมื่อยเคนจึงพลิกตัวกลับมานอนหงาย ระหว่างนั้นเผลอลืมตาขึ้นมองสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าของเคนก็คือ มีชายคนหนึ่งนั่งกอดเข่าจ้องมองเคน อยู่มุมเต็นท์ตรงช่วงปลายเท้าของเคนพอดี ลักษณะที่เห็นนั้นเป็นรูปร่างมนุษย์ผู้ชายสีดำมืดไปทั้งตัว เห็นจากแสงที่ตะเกียงด้านนอก ส่อง เข้ามาลางๆชายปริศนาคนนั้นเมื่อเห็นเคนลืมตาขึ้น วันหนึ่งเขาก็รีบพูดสวนกลับมาทันทีด้วยน้ำเสียงเหมือนเดิมก็คือ ขอบใจขนาดแล้วชายคนนั้นก็ยิ้มให้เคนก็ตกใจมาก เคนรีบหลับตาลงคลุมถุงนอนพยายามปิดที่ตาแล้วก็นอนตัวสั่น เรียกหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยลูกช้างด้วยช่วยลูกช้างด้วย จนกระทั่งเผลอหลับไปจนกระทั่งเช้าวันต่อมา เคนตื่นขึ้นมาก็รีบวิ่งออกไปนอกเต็นท์เห็นแสงสว่างก็รีบลุกขึ้น เพื่อที่จะไปที่จุดชมวิวต้องการดูหมอกรับกับบรรยากาศยามเช้า เคนมองไม่เห็นเต็นท์สองหลังของพี่ทั้งสี่คนที่กลางอยู่ ตอนนี้หายไปแล้วใจก็คิดว่าพี่พวกนี้คงรีบเก็บเต็นท์ เพื่อที่จะไปที่จุดชมวิวพอชมวิวเสร็จก็คงลงเขาไปเลย เคนรีบเดินไปที่จุดชมวิวก็ไม่เห็นใครใดๆทั้งสิ้นไม่เจอพี่สี่คนนั้น แต่ตอนนั้นเคนไม่คิดอะไรเนื่องจากสิ่งที่อยู่ตรงหน้านั้นบรรยากาศมัน สวยงามมากเคนดื่มดื่มบรรยากาศอันงดงาม บริเวณนั้นพักใหญ่ๆหลังจากนั้นจึงเดินกลับไปที่เดนของตัวเอง ดื่มน้ำกินกาแฟเก็บข้าวของเตรียมตัวลงเขา ระหว่างนั้นคำพูดของพี่หนึ่งในสี่คน ก็รับเข้ามาในหัวของเคนอีกครั้งหนึ่งว่า ทำไมต้องให้เคนกลับก่อนเห็นพระอาทิตย์ขึ้น เต็มดวงระหว่างนั้นก็เก็บของออกไปดื่มกาแฟไป จนกระทั่งพระอาทิตย์เริ่มขึ้นจนเต็มดวงเคนเก็บเต็นท์แล้วก็เริ่มเดินลงเขา เคนค่อยๆเดินกลับทางเดิมทางที่เดินขึ้นมา แต่กลับว่าอีกทางที่จะเดินกลับลงไปได้ไม่มีทางคนเดิน ทางอื่นๆก็ไม่มีตอนนั้นเคนได้แต่คิดว่าหลงทางแล้ว แน่นอนต้องหลงทางแน่ๆแต่ก็พยายามเดินมุ่งหน้าไปประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตรพยายามมองหาทางที่คุ้นตา ระหว่างนั้นก็เริ่มกลัวจนยกมือขึ้นไหว้ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าท่านเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางผู้สร้างนางไม้ โปรดช่วยลูกช้างออกจากป่าแห่งนี้ที่ลูกหลงทางอยู่ ทันใดนั้นท้องฟ้าก็มีเมฆบังพระอาทิตย์เหมือนกับตอนขามา ท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้มจากเมฆที่เยอะมากบังพระอาทิตย์ เคนตัดสินใจจะเดินกลับไปที่จุดกลางเต็นท์เพื่อรอความช่วยเหลือจะดีกว่า เพียงที่เคนหันหลังจะเดินกลับไปที่จุดเดิมนั้นก็ได้ยินเสียงเรียกเสียงหนึ่งดังขึ้น ไอ้หนุ่มมาทำอะไรที่นี้มาได้ยังไง เพียงหันกลับไปมองก็มีคุณลุงคนหนึ่งลักษณะเหมือนคนหาของป่า เคนดีใจมากรีบบอกกับลุงแปลกหน้าว่าผมหลงทางครับ จะหาทางลงเขาแต่หาไม่เจอ ลุงได้ฟังอย่างนั้นก็หัวเราะพร้อมบอกกับเคนว่าหรอ ตามด้วยภาษาท้องถิ่นอะไรสักอย่างที่เคนฟังไม่ออกแล้วจบคำว่า ไงเนอะแล้ว หัวเราะดังลั่น ลุงบอกให้เดินตามมาแล้วจะพาลงเขาเอง ไม่เกินยี่สิบนาทีเคนก็กลับมาถึงบริเวณทางแยก ทางที่เคนเดินขึ้นมานั้นเองขาลงลงแป๊บเดียว แต่ขามานั้นขึ้นทางแยกเกือบหนึ่ง ชั่วโมง แล้วลุงแปลกหน้าก็พูดขึ้นมาว่าส่งถึงแค่นี้นะ มีทางเดินให้เห็นแล้ว เดี๋ยวลุงไปก่อนสายมากแล้วลุงขอเขามาเคนก็หันหลังไป ขอบคุณคุณลุงแล้วลุงก็ตะโกนกลับมาว่าลุงต่างหากที่ต้องขอบใจ แล้วก็พูดว่าขอบใจขนาด คำพูดน้ำเสียงและวิธีพูดเหมือนเมื่อคืนไปเลย เคนได้แต่ขนลุกนึกถึงภาพเมื่อคืนคนที่นั่งกอดเข่าอยู่หน้าเคนที่เดิน เคนหันกลับมาทันทีทำได้อย่างเดียวคือรีบเดิน จนกระทั่งถึงกับวิ่งวิ่งไปได้สักพักด้วยความที่แบกของมาหนักทางก็ชัน ทำให้การทรงตัวไม่ดีแล้วก็กลับไปฆ่าอะไรไม่ได้เลยเคนรู้สึกตัวอีกครั้งตอนที่เคน งีบหลังพิงต้นไม้เหมือนตอนขึ้นเขาไม่มีผิดหยิบโทรศัพท์มาดูเวลาสิ่งที่เห็นก็คือเวลามันเพิ่งผ่านเที่ยงกับอีกสิบสองนาทีเท่านั้น แถมยังเป็นเวลาเที่ยงของวันจันทร์เคนเริ่มงงสับสนเนื่องจากวันที่เคนเดินขึ้นไปคือ วันจันทร์นั่นเองเคนจึงรีบลุกขึ้นเดินลงเขาอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งไปถึงร้านข้างๆล่างตีนเขาเคนรู้สึกหิวมากเดินเข้าไปเจอป้าเจ้าของร้านแกกลับถามว่า เอายังไม่ขึ้นไปอีกหรอ เคนทั้งตกใจทั้งงงสรุปว่าเคนได้ขึ้นไปถึงยอดเขาหรือไม่อย่างไร หรือเรื่องราวทั้งหมดแค่หลับแล้วฝันไปเคนสั่งข้าวกับป่าแล้วเริ่มเช็ค สัมภาระของตัวเองเพื่อจะเปลี่ยนเสื้อผ้า เนื่องจากชุดที่ใส่ทั้งชิ้นพอแกะกระเป๋าเป้ออก มือของเคนก็ถือกลับสั่นเมื่อพบว่าเศษอาหารก็หมด เข้าไปเหมือนที่กินเมื่อคืนข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่เคนเอาออกมาใช้ เมื่อคืนที่เต็นทุกอย่างถูกใช้หมดรวมถึงความชื้นก็จับอยู่หมด เคนทั้งกลัวทั้งสิ้นพอป้ายกข้าวมาเคนจึงค่อยๆถามกับป้าสั้นๆว่า ป้าครับมีใครที่ขึ้นเขาตามผมไปไหมป้าบอกไม่มี แล้ววันนี้มีใครลงมาจากบนเขาไหมชายสองหญิง ป้าแกก็บอกว่าไม่เห็นมีแต่เธอคนเดียวนี่และที่เดินไปแป๊บเดียวแล้วก็กลับลงมา เคนเริ่มน้ำตาคลอเบ้าค่อยเล่าเรื่องทุกอย่างให้ป้าฟัง ป้าฟังจบก็หัวเราะแล้วพูดขึ้นว่าเธอมีบุญมั้งประตูผีก็เลยถูกเปิด เคนรับฟังไปน้ำตาคลอเบ้าไป ขนลุกไปก็สรุปเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยตัวเองแบบนี้ เอ เรื่องทั้งหมดนั้นถูกกำหนดเอาไว้แล้วว่าเคนต้องเดินทางคนเดียว ชวนเพื่อนก็ไม่มามีพ่อค้าใจดีไปส่งถึงตีนเขาทำให้ไม่มีลูกหาป่าร้านขายข้าวก็บอกว่าเดินไปคนเดียวก็ได้ ถ้าดึกก็เดินตามเท้าทางเดินเก่ากลับมาเรื่องเตน เรื่องพี่ๆสี่คนที่บอกให้กลับก่อนพระอาทิตย์ขึ้นเรื่องลุงที่นำทางเคนลงมาจากเขา ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมรายการของเรา ทางเราจะนำรายการดีๆมานำเสนอท่าน หากท่านชอบอย่าลืมให้กำลังใจและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราในการสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมา